สวัสดีค่ะดีไซน์จะไปไหนกันตอนนี้
ไปผสมน้ำที่เซเว่นอีเลฟเว่น
<laughs> ไปผสมน้ำที่เซเว่นกับจักรจันทร์อีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่วันนี้อยู่กันสองคนเฮ้ยดูดูอะไรนะ
แบมทิ้งเรา แบมทิ้งเรา
ใบตองใช่ไหมทำไมอ่ะทำไมใบตองไม่มา
เพราะว่าไม่ได้บอกแม่แม่มารับเร็วเกิน
อ๋อไม่ได้บอกแม่ไว้ล่วงหน้า แล้วดูดีไซน์ปล่อยผมสยายเลยนะทำไมปล่อยผมได้อ่ะ
ไปได้
เพราะว่าวันนี้เรียนว่ายน้ำใช่ไหมคุณครูก็เลยอนุญาตให้ปล่อยผมได้นะ ถ้าผมเปียกนะแต่ถ้าแห้งแล้วก็ให้รวบแต่ว่าตอนนี้คือเลิกเรียนแล้วไงก็เลย
ตรงนี้ เป็น
ปล่อยได้ไม่ต้องรวบไประวังรถนี่ เดี๋ยวไปดูการงบ50 บาท วันนี้จะได้น้ำอะไรนะคะ ทุกคน โอ้โหเอาอะไรคะ
สีฟ้า
มาโพนี่ไหนขอดูหน่อยกี่บาท
13
13 บาท อันแรก13 บาทดีเอาใหม่ด้วยใช่ไหมอร่อยไม่อร่อยไปลุ้นกันอีกทีนึงนะ แต่สีสวยปะต่อไป13 บาทแล้ว
โซดาไหม
นะอย่าลืมหักน้ำแข็งน้ำแข็ง8
อีกแล้ว
บาทก็จะเป็น21 บาท
เครื่องคิดเลขต้องมา
ก็จะเหลืออีก29 บาท
ชีวิต
อ่ะ อย่างที่สองเอาอะไรเอ่ย
ชีวิตอันนี้โหลังกา
ซีวิตอีก 16 บาท เหลือกี่บาทตอนนี้
13
โอเค 13 บาทเอาอะไรดี
Teacher เมลอน
อ่ะ ตอนนี้เหลืองบอยู่ 13 บาทนะกำลังหาว่าจะเอาอะไรไปใส่ท็อปปิ้งด้านบนดี จริง ๆ มันไม่ต้องมีท็อปปิ้งก็ได้นะลูก ถ้าเราจะไม่ใส่ ถ้าเราจะเน้นน้ำ แต่ถ้าเราแบบอยากให้มันมีก็ใส่ได้นี่ไง
หรือว่าเอาเจเล่ นี้ไหม
นี่12 บาท
แนนเอาเจเล่ไหม
12 บาท 12 บาท 12 บาท เพราะว่าเราเหลืองบ 13 เปลี่ยนเหรอ
เอาเจเล่ เจเล่
ป่ะเปลี่ยน อ่ะ เปลี่ยนเอานี้เหรอ อันนี้กี่บาท
10 บาท
10 บาท อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มผสมกันแล้วนะคะทุกคน อย่างแรกที่ใส่ลงไปคือเจเล่ไลท์10 บาท อ่ะ ต่อไปกดน้ำแข็ง8 บาท อ่ะ
จบ
18 แล้ว
ใส่ไหนก่อน
ต่อไปใส่กาโตะกาโตะที่อะไรนะ13
มาโพนี่
บาทใช่ไหม
อ่ะ
เป็น
โอ้
อุ้ย
หุยน่ากินอ่ะ
ที่สีสวย
ดมเลย
อ่ะดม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 กลิ่นอะไร
บลูเบอร์รี่ หอมมากเลยอ่ะ
<laughs> อาเท
อุ้ยเยอะเกินอ่ะ
ไหน โอเค ต่อไปใส่ซีวีต
โอ้อย่าอย่า อุ้ยสีสวย คนตัดเลยอ่ะ
เทไปให้สูงๆเลย เพราะว่าเราไม่มีอะไรใส่ข้างบนแล้วนี่ อ๋อใส่เจเล่อีกนิดนึง
นี่เจเล่
โอเค
อีก
ใส่ให้หมดเลย
คว่ำเลยนะ
สีสวยนะ แต่จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ถ้าปวดท้อง ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันเอ้ยมาใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ก็ 47 บาท
โอเค16บวก8บวก13บวก 10
ไม่รู้ละ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน อดใจไม่ไหวแล้วนะทุกคนช่วงระหว่างรอข้ามถนนอร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
ให้จักรจันทร์ชิมก่อน
แปดมันเดิมอีกแล้ว
โอ้โหรถก็เยอะมากอะ
อร่อยนะแม่
อร่อยไหม
แปดตลอดไป เปรี้ยวๆหวาน
8 เต็ม 10เหรอดีไซน์อะคะ
แปด
8 เต็ม 10เปรี้ยวๆหวานๆ
ถ้าหนูจะเจอ
ถ้าใส่โซดาซ่าๆไปน่าจะอร่อยเอ้ยถนนจะโล่งละไปเดี๋ยวเตรียมตัวข้ามถนนก่อนนี่จักรจันทร์จะกลับบ้านแล้วนะคะปู่มารับแล้วอุ้ยอะดูดก่อนดูดก่อน เพิ่งดูดได้นิดเดียวเอง เฮ้ยแต่สีสวยสวยจริงจักรจันทร์เอานี่ไปไม่ได้เอาไปผสมที่บ้านเนี่ยที่แม่หนีบอยู่เนี่ย แต่มันจะไม่ครบสูตรหนูไปซื้อเจเล่เพิ่มสิ
เอาแต่การตก
อ่ะหนูเอาไปโอเคเอากระต่วนเดียวเหรอ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ นู่นปู่มารับแล้วนะคะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ไปเราก็กลับบ้านกลับแล้วนะคะทุกคนนี่ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะก็ไปลองซื้อมาผสมกันได้นะคะทุกคนดีไซน์บอกว่าสูตรนี้อร่อยอร่อยสุดไหมตั้งแต่ผสมมาหรือว่า
อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ ยังกาโตะอันนั้นอร่อยสุด
สูตรก่อนหน้านี้เหรออร่อยสุดใช่ไหมโอเคไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปกันนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย